สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตในการนวด ผ่อนคลายแก้ไข ให้นิ้วโป้งเราผ่อนคลายนะครับเราใช้นิ้วโป้งในการกับโทรศัพท์มากเกินไปทั้งวันวัน นี่คือสาเหตุ ที่ทำให้ นิ้วโป้งของเรา ปวดนะครับ เพราะการใช้ชีวิต ที่ ใช้นิ้วโป้งเยอะในการ ใช้โทรศัพท์ทั้งวันนะครับ มันปวดตรงนี้ กล้ามเนื้อตรงนี้นะครับพอเราใช้นิ้วโป้งกันไป เราจะเริ่ม ที่จะนวดนะครับก็คือจะต้องนอน แล้วก็นวดแขนพื้นฐานแขนไปก่อนแล้วก็มาเน้นตรงนี้ นะครับชีพจร นี่ก่อนนะครับ กดชีพจรเรียบร้อย ประมาณ15 วินาทีนะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็นวดใช้อุ้งมือ นวดแขน ด้านบน นะครับ นวดแขนด้านล่าง นวดแขนด้านนอกใช้นิ้วโป้งนะครับ นวดแขนด้านล่าง เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะสบาย
ไม่เจ็บนะครับ พอดีพอดีนะครับ โอเคครับ เมื่อเรานวดพื้นฐานแขนเรียบร้อย เราก็จะมากด ตรงนี้นะครับ ประมาณ6 จุดนะครับฝ่ามือนะครับ กดตรงกลางฝ่ามือนะครับเป็นการเปิดประตู นิ้วมือฝ่ามือนะครับกดไป คนไข้จะรู้สึกแผลซ่านไป ที่ปลายนิ้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็จุดสำคัญตรงนี้ละ เราจะต้องผ่อนคลายตรงกล้ามเนื้อเนินนิ้วโป้งนะครับ นี่ครับ นิ้วโป้ง เนินนิ้วโป้งนะครับแล้วก็รีด เขาเรียกการกดบริเวณข้อนิ้วโป้งนะครับ นี่ครับตั้งขึ้นนะครับรีดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการผ่อนคลาย กล้ามเนื้อนิ้วโป้ง ทำให้นิ้วโป้งเราสบายขึ้นนะครับ ก็เป็นการจบ นิ้วโป้งการนวดนิ้วโป้งนะครับแต่หลักสำคัญก็คือว่า อย่าติดโซเชียลมากเกินไปนะครับ ไปทำให้นิ้วโป้งคุณบาดเจ็บ เกิดการเกร็ง เผลอๆจะเป็นการมีนิ้วล็อกอาการนิ้วล็อกซึ่งแก้ไขได้ยากมากนะครับจะต้องไปผ่าตัดด้วย ขอฝากด้วยนะครับ